สวัสดีครับพี่น้องครับ
จัดเป็นพิเศษสำหรับ สาวแฟนเอฟ
ตอนนี้เราอยู่บ้านเพ็กตำบลรังแดง
พี ซีแต่ละปี
อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษครับผม
ศรีสะเกษ เพชรบ้านแพง
เป็นช่วงของโชว์ศรีสะเกษนะครับ ศรีสะเกษเพชรบ้านแพงครับ ลีลาคัก
ศรีสะเกษแดนปราสาทหอม
ผู้อื่นเขาจนไปถาเบิดแล้ว
หอมกระเทียมดี
ข้อยก็ทันซุมื้อเลยล่ะ
มีสวนสมเด็จ เขตดงลำดวน หลากล้วนวัฒนธรรม
หลากล้วนวัฒนธรรม เลิศล้ำสามัคคี
เลิศล้ำสามัคคี การแสดงโชว์นี้เพื่อตอบแทนแฟนๆพี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษ
ตอนนี้รอ น้องอุ๋งอิ๋งอยู่นะครับผม
ที่ให้ความรักความเมตตากับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอนำท่านเข้าสู่การแสดงโชว์ ศรีสะเกษเพชรบ้านแพง การแสดงโชว์นี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงได้รวบรวมเอาเหล่าศิลปินลูกหลานของพี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษ
เจ้าเบิ่งดาวนั่งใส่เกือบกัน
มาขับร้องในโชว์ตรงนี้เพื่อตอบแทนคณะท่านเจ้าภาพจากจังหวัดศรีสะเกษทุกสถานที่
สภาพ ว่าแม่นนางเงือก
พักผ่อนเด้อ ลมสิพัดผิวแล้วเด้อ
เอาเอานั่นนั่นนั่นว่าแม่นไฟไหม้เวทีบ่คือควันหลายแท้ <laughs>
ข่อยก็ว่าสันไหลเปียก
จนหายใจบ่ออก บ่ควันอันนี้ขมคอชิบหาย ขมคอ
สมัครเลยเด้
ขมคอแล้วก็แสบตา
สมัคร
บ่รู้ว่ามันน้ำยามันเฮ็ดมาจากอิหยัง
พี่น้องเอ๋ย ลำดวนหอมม่วนเฮา
ควันสโมก
อยู่จังเก่าบ่หายเอ๋ย ยามลมเชยพัดไป
น้องฮักแพงวรัญญาพร
หอมมา ห้อยเฮา ป่าสาทหอมยิ่งเป็นเฮา
อ่าเรื่องสังทองงอปลา
เล่ายังตั้งตระหนา
แมนขาดสาม
หาประการเหลือ
สวัสดีครับ
สาลือ ตามกายล่องเล่นมือ บอกเคยเสือมนต์รัก เสียงซ้อดังยังบรรเลง ร้องเป็นเพลงอีสานใต้
สาวนคร
มือนี้จะตกแต่ง
ติวเข้มครับ ติวเข้ม
นำมาโชว์ให้ได้ดู
พออาทิตย์
ศรีสะเกษเพชรบ้านแพง
ติวเข้มน้องฮักแพง
ขอเชิญชวน
ว่า
มิตรหมอแคนแฟนเพลง
กดมาทวงมงกุฎว่ามงกุฎมันตั้งเป็นยังซี่
ขอให้ได้มวนยินเด้อ
เป็นยังไง
พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ๋ย
<laughs>
แล้วว่ามันอีกกีมันน้องมันตัด
อายสิว่าอย่างละอายสิว่าอย่าง
มงมงกุฎมาแต่ไสคือลิกจิกดีแท้นะ อยู่เทิงหัวน่ะ
ที่แบ่งให้หนูเอิ้นว่ามงดิจิก
มันมาด้วยกันไหม
มาด้วยกันค่ะ
อ๋อ มันมาชุดเดียวกัน มันมาน้ำกัน มันมาน้ำกัน มันเป็นลิเกีย เราเลยว่ามันน่ารักดีพ่อก็เลยหัว
ว่าอยู่ใส่ตรงหน้าผากไอ้
ไอ้มื้อแรกจะว่าจะสิเต้ยก่อนนั้นมันบ่ก่อนนี้ยังก่อน อันนี้ยังก่อน สวยยังก่อนสวย
มันขยี้ใจ
สวยขยี้ใจทำนองหมอลำมันบ่
สวยขยี้ใจ
เอาเนี่ยเอาเนี่ยจัด
แต่ว่าเจ้าสิเต้ยทำนองลำเพลินมันบ่
จัดให้นะจัดให้นะ
ลองลองว่าจักหน่อยดูเอาลองว่าจักหน่อย
ขอเต้ยนะ
สวยขยี้ใจ
สวยขยี้
<laughs>
หลงรักเธอเข้าแล้วนะ ไม่ยอดยายีลำเพลิน
แบบลำเพลิน
โอ้
เอาให้แน่นี่
<laughs>
ได้ได้ได้ต่อจากวันละพ่อหลานพี่
แมนสวยขยี้ใจ เจ้าต้องไปทำการบ้านมาดีๆทำนองลำเพลิน
เดี๋ยวหนูสานต่ออีก
ใช่
เออ
เพลงต่อไปคือสวยขยี้ใจ
บอกกับเพิ่นก็ สวยขยี้ใจทำนองลำเพลิน
ต่อต่อจากพบรักหัวลำโพง
แมน
เอ
อ่า
อรอด้วยจ้ะรอรอรอนะคะรอนะคะ
จะบอกว่า วันนี้หนูแต่งหน้าเอง แมนค่ะ หนูแต่งเองคือเป็นก็เลยแล้วก่อนตลกมานี่พี่แม่ก็เลยเห็นผมให้ก็เลยแล้วแล้ว
เปียกลำเพลิน Official ครับ
ช่องช่องสวัสดีช่องพี่เปียกด้วยพี่เปียกลำเพลิน Official
สวัสดีครับ
เปียกลำเพลิน Official
น้องฮักแพงวรัญญาพรนะครับผม
นี่หนูเพิ่งฮัดเมื่อวาน
ขึ้นแล้วครับศรีสะเกษเพชรบ้านแพง
อัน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 
ค่ะฝากติดตามช่องพี่เปียกและเพลิน Official ด้วยนะคะ
บอกว่าเคยถือจ้าเทีย
ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะพี่น้อง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อันขางเฉลี่ยกันเนี่ยเนี่ยหมุนเข้าข้าง หนึ่ง สอง โอเคค่ะ
ขนาดหนาลงที่ปาก
โอเค เดี๋ยวน้องเขาเต้นไปเปลี่ยนชุดนะครับผม เดี๋ยวผมสิได้ไปใส่ขนคือเพิ่นแล้วพี่น้อง ขนสีชมพู
ขอบคุณเจ้าภาพจากทุกๆสถานที่ ขอบคุณเอฟซีที่ให้ความรักความเมตตากับทีมงานสาวน้อยเพชร
เพราะว่าผมขึ้นเต้น เพลงน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ
ขอบคุณทุกกำลังใจครับขอบคุณทุกไมตรีขอบคุณความรักความอบอุ่นความหัวใจจากทุกๆสถานที่
ว้าว
ฉากแรกเด้อ
ผมฉากสามพ่อ
แม่พ่อนี่แม่ฉากแรก
อ๋อ
ชิวๆ เปียมก็ฉากแรกบ่ แจ๋ว ว้า
โอ้โห
ว
ชุดสีส้ม
ดอกจันมาหาใจ
พอก็ใช่ปตาสุด
ไอ้
มุกปะเนี่ย เปลี่ยนมุกปะเนี่ย
ของสายไฟบ่
อร่อยแบบรวด
ปาดสีส้มแบบงาม
ดอกจานมหาใจ หาเอียงออก
<laughs>
โอ้โอ้ยก็ว่ากันเนี่ยเว้ย อ่า เฮงเฮงปังปัง บ้านเจ้าของ
เอ้ามีหางนำ อ๋อมีหางด้วยนะครับ ชุดสีส้ม เอาละครับพี่น้องของสีทรงน้องได้ซ้ำนี่นะครับ เดี๋ยวผมไปใส่ขน ขึ้นเตรียมขึ้นเวทีนะครับ เพราะว่าผมจะขึ้นเต้นเพลงน้องนะครับผม ขอบคุณทุกท่านทุกการติดตามรับชมนะครับ ฝากช่องเปียกลำเพลิน Official ช่องเล็กๆไว้ด้วยนะครับผม นี่ละพี่น้องสีใส่ขึ้น เอาไว้ซ้ำนี้ซะก่อนครับ สวัสดีครับ